สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับคุณเฟรมคุงนะฮะ กับหน้าจอ แอล บี เค Ravagger นะฮะ กับ ตาที่มันเป็นสัญลักษณ์ แอล บี เค นะฮะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ โปรแกรม Fraps นะฮะ กับโปรแกรม Camtasai Studio นะฮะ ซึ่ง Fraps เนี่ย นะฮะ เป็นโปรแกรมอัด เกมนะฮะ ซึ่ง สำหรับในคอมผมนะสำหรับคอมผมนะฮะ คอมอื่นอาจจะอัดได้ก็ได้นะฮะ ซึ่งในคอมผมเนี่ยจะไม่สามารถอัดเดสก์ท็อปได้นะครับผมเลยต้องใช้ Camtasia ในการอัดเดสก์ท็อปนะฮะ ซึ่งพอ เราก็สามารถไปดาวน์โหลดได้จาก Google นะฮะ พิมพ์ว่าวิธีลง Fraps นะฮะ กับวิธีลง Camtasia นะฮะ หรือพิมพ์ว่า Camtasai Studio เลยก็ได้นะฮะ แต่ถ้าพิมพ์ว่า Camtasai Studio เนี่ย ต้องพิมพ์ว่า วี เจ็ด นะฮะ V จุดแล้วก็เจ็ดนะฮะ จะหาเจอนะฮะ แล้วก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยที่บอกการลง YouTube เนี่ย อืม ก็เป็น ก็ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็ช่วยกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงมากนะฮะ แล้วก็มาทำความรู้จักกับ Fraps กันเลย Fraps เนี่ยเป็นโปรแกรมอัดนะฮะ อัดเกม นะฮะ ซึ่ง โปรแกรมอัดวิดีโอ นะฮะ ซึ่งพอเราลงมาได้ปุ๊บเนี่ยลงได้นะฮะ แล้วก็จะอย่าไปยุ่งกับหน้าแรกอะไรมากนะฮะ ให้เรามายุ่งกับที่ เก้าสิบเก้า เอฟ พี เอส กันก่อนนะฮะ อันนี้ผมไปปรับนะฮะ เอาไม่รู้ว่าทำอะไรมั่งนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็น เอ้ย อันนี้ดิ เอ้ย อันไหนนะ อะ โอ้ไม่ใช่ไม่อันนี้มันเอาไว้เลือก เลขนะฮะ ว่าจะเอาไว้อยู่ตรงไหน ซึ่งผมเนี่ย เลือกเลขเอาไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี้จะเซฟ โปรไฟล์โฟลเดอร์วิดีโอเนี่ยไว้ที่ไหนนะฮะ ผมเลือกไว้ที่ที่อัดวิดีโอ ข้างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ข้ามมาที่ Movie นะฮะ Movie เนี่ยเราจะต้องเลือก Hotkey ที่เอาไว้อัดนะฮะ ซึ่งผมตั้งไว้เป็นปุ่ม Home นะฮะ แล้วก็นี้เราก็เลือก เอฟ พี เอส ที่จะอัดนะฮะ ยิ่งมาก ยิ่งแหลกนะครับ ยิ่งมาก ยิ่งแหลกนะครับ ฮะ แล้วก็แค่เลือกว่า Hotkey กับ เอฟ พี เอส นะ ผมเลือกไปที่ สามสิบ นะฮะ เพราะมันต่ำสุด หรือถ้าจะปรับเองก็ได้นะ ถ้าปรับเองเนี่ย ภาพเราอาจจะซาได้นะฮะ นะฮะ ก็ เลือกไปที่ สามสิบ นะฮะ ดีแล้ว ส่วนอันนี้คือ screenshot เอาไว้ถ่ายรูปนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะฮะ จะใช้เป็นในโปรแกรมถ่ายรูปในตัวเกมของมันอยู่แล้ว อย่าง Minecraft เนี่ย ถ้ากด เอฟ สอง มันก็จะถ่ายรูปอยู่แล้ว อืม ใช่ ฮะ นี่เราก็ตั้งที่ เอฟ สิบ นะฮะ เป็น hotkey ในการถ่ายรูปนะครับ โอเค หมดแล้ว ฮะ แฟบหมดแล้ว แล้วก็มาต่อกันที่ Camtasia นะครับ Camtasia เนี่ย เราจะต้องเลือกวิดีโอเฮ้ย อ่ะ เราจะต้องเลือกวิดีโอเนี่ยที่เราอยากเอามาต่อกันนะฮะ อย่างเช่น ถ้าอัดจากเราควรใช้ Fraps กับ Camtasia เข้าร่วมด้วยกันนะฮะ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ พอ Fraps เนี่ย เราพอเราอัดเนี่ย เราจะได้หลายอย่างนะครับ หลายอย่าง เขาบอกว่าหลายอย่างนะครับ ซึ่งเราจะได้มาเป็นสามไฟล์วิดีโออย่างนี้ นะ บางถ้าอัดแบบเป็นชั่วโมงเลยก็เยอะนะฮะ ทีนี้เราก็ลากไฟล์ลงมาตรงนี้ นะ วิธีการใช้ Camtasia นะครับ เบื้องต้น นะอัดลึกซึ้งอาจจะแบบไม่ค่อยอัดนะ ซึ่งพอเราเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วเราก็ปิดไปนะฮะ ขอย้ำนะว่า Camtasia เนี่ยจะทำนานมากเลยนะครับสำหรับวิดีโอเยอะๆนะฮะ โอเค เราก็อย่าพูดพร่ำนะแล้วก็ มาต่อกันเลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะได้วิดีโอของเรามาแล้ว เราก็ลากลงมาที่นี่ ฮะ แล้วมันก็จะเด้งหน้าต่างมาอันนึง ซึ่งมันก็จะให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีให้เราเลือกว่าจะตั้งยังไงมั่ง ซึ่งของผมเนี่ยจะปรับไปที่ YouTube and เอช ดี นะฮะ ซึ่งในคลิปที่แล้วที่จะพูดว่า เอช ดี จากข้างหลัง คืออะไรก็คืออันนี้นะฮะ โอเค เราก็กดโอเคไป ซึ่งหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น YouTube นะฮะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ยจะมีแถบดำ นะฮะ ถ้าอยากให้พอดีเราต้องไปที่ Zoom Pan นะฮะ เราก็เลือกคลิกขวานะ แล้วก็พิมพ์ที่ Snap to Video Edge มั้ง นะฮะ ปึ๊บ มันก็จะพอดีเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าพอดี ควรทำทุกต้นคลิปนะฮะ อย่างเช่นแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ อ่ะ ได้หรือเปล่า ไม่ได้เนาะ อันนี้มันยาวไปใช่ไหม เราก็ต้องทำยืดออกมานะฮะ แล้วก็จัดเรียงตาม ความชอบของเรา นะครับ ลงมานี่ ป่ะ อือหือ นะฮะ โอเค เราก็เลือกตามขนาดตามความเหมาะสมนะฮะ แล้วก็เอาไฟล์มาวางไว้ที่อันที่สาม อย่าวางตรงนี้นะฮะ ให้วางข้างหลังนี้ ก็วางไว้ปุ๊บ แล้วก็เลือกที่นี่ แล้วก็ขวา snap to video edge นะฮะ ส่วน library เนี่ย เราจะเลือกไฟล์เสียงหรืออะไรที่เราแบบ sound effect อย่างเงี้ย แบบ เรา top click เมาส์คลิก ไว้ไว้ on keyboard top top double click อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ โอเค ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นคำพูดนะที่ใส่ไว้ นอกเหนือจาก YouTube นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ย เราจะสามารถเลือกความยาวความสั้นได้นะฮะ แต่ว่าคนที่ดูเนี่ยจะปิดไม่ได้ ซึ่ง ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ ว่าอันไหนดีกว่า อันไหนไม่ดีกว่า แต่สำหรับผมแล้ว เอ่อ อันนี้ดีกว่านะครับ โอเค ก็แล้วแต่คนชอบ ส่วน Audio อันเนี้ย เป็นเป็นไฟล์ที่ดีมากเลยนะ เอาไว้ลบเสียงรบกวนนะฮะ อย่างเช่นเสียงวิทยุเสียงทีวีนะฮะ ก็ควรเลยให้เรากดอันนี้ มันก็จะหาว่า มีตรงไหนเนี่ยเสียงซามากที่สุด มันก็จะทำการลบนะฮะ แล้วก็นี้เราก็จะสามารถปรับ fade in fade out volume up volume down ได้นะฮะ หรือเราจะสามารถเลือกปรับเองได้นะฮะ อย่างเช่น แบบเสียงน้องเราตะโกนอย่างเงี้ย เราก็เลือกปรับให้มัน ไม่มีเสียงนะฮะ ซึ่งจะเป็นเสียงปี๊ด นะฮะ ซึ่งในนี้เนี่ย ก็จะเป็นการ นะฮะ แน่ เป็นการตัดนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือ Mouse Effect นะครับ นะฮะ เราก็จะเลือกคลิก นะฮะ ก็จะเป็นคลิกนะครับ แล้วเราก็เลือก นะฮะ ว่าเราจะใส่คลิกหรือไม่นะฮะ ก็จะเป็น นี้สปอตไลท์นะฮะ แล้วก็เป็นไฮไลท์นะครับ ตัวนี้จะเป็น wrap เป็น ring อันนี้เป็น warp อันนี้เป็น ripple นะฮะ เป็นหยดน้ำนะฮะ นี่เป็น ring สีฟ้า อันนี้เป็น warp นะฮะ ตัวนี้เป็น ripple เป็นหยดน้ำนะฮะ อืม ต่อไปก็คือ little clip นะฮะ เอ่อ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เป็นแบบ add คลิปอันอื่นมั้ง นะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนอันนี้เป็นเสียงแทรกนะครับ เสียงแทรก เหมือนเพลงอะ่ะ เคยฟังเพลงบางเพลงไหม มันจะมีเสียงแทรกนะฮะ ส่วนนี้ก็คือ record camera นะฮะ ห้ามดู ไม่ดู <laughs> นะฮะ หมดได้ยัง อ่ะ ก็คืออันนี้ก็คือ picture in อะไรไม่รู้ อันนี้ก็คือคำอธิบายภาพนะฮะ ซึ่งใน YouTube ก็มีนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งผมก็จะใช้อยู่แค่นี้นะครับ เนี่ยห้าอันเนี้ยนะฮะ โอเค <sighs> โอเค ก็จบแล้วการใช้ Camtasia Studio กับ Fraps ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนใช้ Fraps YouTube Camtasia อย่างสนุกนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะฮะ ยังไม่จบนะฮะ ลืมอะไรไปบางอย่างนะฮะ ก็คือการทำให้สำเร็จนะฮะ อันนี้ไม่เอา ลบทิ้งนะฮะ เราต้องการแค่ เอ๊ะ มาได้ไง เอาออก delete นะ เอาดิก็ delete โอเคทำอะไร อ่ะโอเคนะ ซึ่งเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะฮะ เราก็จะไปที่ Product and Share นะครับ นี่นะฮะ เราก็จะมีเลือกด้วยนะฮะ ซึ่ง Share to YouTube นี่ผมไม่แนะนำนะครับ ซึ่งมันทำยากมากแล้วก็นานมากนะฮะ แต่ถ้าทำเสร็จแล้วก็ดีหน่อยนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น brick นะฮะ เป็นวิดีโอไฟล์นะครับ นี่ก็เป็น ซี ดี ดี วี ดี Ready เอช ดี iPhone iPad iPod เว็บ แล้วก็ Costume Setting Production Setting แนะนำให้เป็น เอช ดี นะสำหรับคนที่จะเอาอัปโหลดลง YouTube นะฮะ แล้วก็ชื่อไฟล์ก็นะฮะ ชื่อไฟล์ เอ้ย Y O U ดิ เออ T U B E นะ การใช้ YouTube เบื้องต้นนะครับ โอเค การใช้ การใช้ ใช้ เออ นี่นะฮะ แล้วก็ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ของเรานะ ตัวย่อ คุณเฟรมคง Channel นะครับ ซึ่งใน Camtasia เนี่ยจะไม่สามารถใช้สัญลักษณ์นี้ได้นะฮะ นะฮะ ต้องไปใส่ที่หน้า YouTube เอาเองนะฮะ คลิปเฟซคุณแฟนคุง Channel วิธีการใช้ YouTube เบื้องต้นนะฮะ โอเค พอกด finish ปุ๊บ แล้วก็จะขึ้นแถบสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็รอจนมันเสร็จนะฮะ เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าคลิปวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ